เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร เสี่ยวเม่ยอย่ากังวลนั่งก่อนเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะ หมอบอกว่าเลือดออกในทางเดินอาหารต้องถ่ายเลือดห้ามเลือดไม่เป็นไรหรอกนั่งรอตรงนี้ก่อน
ประตูกำลังเปิด
ย่าหลินสู้เฟินใช่ไหมคะ
ฉันค่ะ
นี่เป็นยาห้ามเลือดนำเข้าเบิกไม่ได้เซ็นชื่อด้วยค่ะ
ย่าฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ผู้ป่วยไม่เป็นไร รออีกหน่อยนะคะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกวางใจเถอะ มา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 นั่งรอกันก่อนนะ ต้องไม่เป็นไรหรอกมามามานั่งนั่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห้องฉุกเฉิน
อืม
ขอโทษนะครับหลินสู้เฟินอยู่ห้องไหนเหรอครับ
ห้อง47ทางขวาค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมครับผมทำซุปมาให้
อ๋อขอบคุณมาก
อ่า
รอเดี๋ยวนะ ซานส่วงมาพอดี ให้เขาส่งเธอกลับบ้านนอนพักก่อนนะ ฉันกับน้าหลี่จะอยู่เฝ้าที่นี่เองนะ ไม่ต้องห่วงมีอะไรฉันจะโทรหาเอง เธอต้องกลับไปพักผ่อนให้สดชื่นพรุ่งนี้คุณย่าตื่นมาเห็นเธอจะได้สบายใจจริงไหม เอาละเอาละรีบไปเถอะนะ รบกวนด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะกระเป๋า อ่ะไปดีๆนะ
นายขับรถเป็นไหม?